วันนี้มีเรื่องมาเล่าอีกแล้ว
อะไรอีก
วันนี้เป็นเรื่องของกิน
ของกิน
ใช่ พูดถึงอาหารเกาหลีขึ้นมาเนี่ย นึกถึงอะไรครับ ไม่เอาปิ้งย่าง ทุกคนพูดถึงแต่ปิ้งย่างไงอาหารเกาหลีมีอีกเยอะมาก
บิบิมบับ
อ่ะพี่บิมบับแล้วนอกจากบิบิมบับมีอะไรอีก
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ที่เป็นซอสสีอะไร
สีดำ
ถ้าซอสสีแดงก็จะเป็นอีกแบบนึงนะแต่ซอสสีดำอันเนี้ยหลายหลายคนชอบมาก
อ่า
มันคือชาจังมยอนนั่นเอง
อ๋อเดี๋ยวนะมันเรียกยังไงกันแน่เออ
ชื่อใช่ไหมอ่ะอันเนี้ยเป็นประเด็นนิดนึงละอ่ะขอคำท้ายก่อน ตรงเนี้ยยากสำหรับการออกเสียงคนที่ไม่ได้เรียนภาษาเกาหลี มยอนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เมียน หลายคนชอบพูดเป็นเมียน
พี่อะเคยได้ยินจาจังมยอน
เมียนอะไรอย่างเงี้ย
จาจังมยอนจาจังเหมียนจาจังเมียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือเมียนเนี่ยมันเป็นภาษาจีน ตัวภาษาเกาหลีเนี่ยไม่มีสระเอียแต่ภาษาเกาหลีเนี่ยมีสระที่เป็นยอยักษ์
อืม
ตัวนี้เป็นสระยอ มอม้าผสมยอ แล้วนอหนูสะกด เพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงเนี่ยมันเหมือนควบกล้ำภาษาไทยมยอนนั่นเอง
มยอน มยอน
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เมียนแล้วก็ไม่ใช่มายอนนะมยอน เช่นเดียวกับย่านดังอ่ะ เมียงดงเนี่ยไม่มีนะ ในเกาหลีไม่มีเมียงดงนะ มีแต่มยองดง
มยองดง
ถูกเห็นไหมครับ มันไม่ได้ออกเสียงยากขนาดนั้น มอม้ายอยักษ์
มันไม่ได้ออกเสียงยากแต่มันขี้เกียจไงจาจังมยอนเมียงดงมันง่ายกว่าไงใช่ไหม
เหมือนที่เมื่อก่อนชอนจีฮยอนทุกคนเรียกว่าจวนจีฮุนนะ
จวนจีฮุน
จริงๆเขาชื่อชอนจีฮยอนนะ ทีนี้มาที่พยางค์หน้าบ้าง คือตัวนี้ครับ ราชบัณฑิตยสถานเกาหลีกำหนดแล้วออกเสียงได้ 2 แบบ เนื่องจากเขียนได้ 2 แบบ จะเป็นจาจังมยอนก็ได้ หรือจะเป็นชาจังมยอนก็ได้ ถ้าตัวนี้จะออกเสียงยากนิดนึง มันจะเป็นชอช้างกึ่งจอจาน นะ เพราะฉะนั้นอันที่ง่ายและถูกแล้วด้วยก็คือจาแบบจอจานหนักๆไปเลย จาจังมยอนไปเลยนะครับ ตัวนี้ถูกทั้งคู่นะ
อืม
ทีนี้จาจังมยอนเนี่ยเดิมไม่ได้ชื่อนี้นะ เนื่องจากมันเป็นอาหารจีน จริงๆแล้วเนี่ยคือ 112 ปีที่แล้ว คนจีนเนี่ยได้นำอาหารเนี้ยมา introduce กับเกาหลีเป็นครั้งแรก
นี่มันเข้ามาพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวในบ้านเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อาจจะไม่แน่ไม่แน่ใช่คือคนจีนเนี่ยครับเอามาซึ่งตัวเนี้ยเดิมเนี่ยชื่อภาษาจีนจะชื่อว่าจาเจียนเมียน
เออต้องไปดู
อันนี้อาจจะออกเสียงไม่ตรงเป๊ะนะเท่าที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยตัวนี้ออกเสียงภาษาจีนว่าจาเจียนเมียน ซึ่งคำเดียวกันนี้พอแปลงเป็นภาษาเกาหลีแล้วจะเป็นคำว่าฉะจังมยอน แล้วก็เพี้ยนมากลายเป็นชาจังมยอนอย่างทุกวันนี้
พี่ว่ามันก็เพี้ยนมาจากภาษาจีนแหละ
ทีนี้เขาก็นำมาปรับรสชาติให้ถูกปากคนเกาหลี
อืม
ซึ่งมันเข้าสู่เกาหลีครั้งแรกเนี่ยอยู่ที่อินชอนนะครับ
สนามบินอินชอน
ใช่เลย หลายๆคนไม่รู้ อินชอนนี่มีที่เที่ยวนะ ไม่ได้มีไว้เป็นสนามบินอย่างเดียวนะ อินชอนเนี่ยมีจุดหนึ่งที่น่าเที่ยวเรียกว่าไชน่าทาวน์น่าจะลองไปกันหลายๆคนไม่เคยไป
อืม โอ้ยมีเกาหลีมีไชน่าทาวน์ด้วยเหรอเกาหลี
เกาหลีมีไชน่าทาวน์ครับ หลายคนไม่รู้ แล้วก็โอ้ยไปสนุกมีซุ้มประตูอะไรให้ถ่ายรูปอ่ะ
ใหญ่อลังการเลยไหม
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่แล้วก็มีแบบมีพวกแบบแนวจิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องสามก๊กอะไรครับไปเดินถ่ายรูปได้เลย
อืม
และที่สำคัญในนั้นเนี่ยภัตตาคารจีนเยอะมากหลายคนไม่รู้ว่าอาหารจีนในเกาหลีเนี่ยอร่อยมากนะไม่เหมือนอาหารจีนในไทยเป็นคนละแบบเลยอ่ะก็จะเป็นอาหารจีนที่ถูกปากคนเกาหลีและถูกปากคนไทยด้วยเพราะว่าอาหารจีนที่เกาหลีเนี่ยมีรสชาติจัดจ้าน
ค่ะ อุ้ย
ซึ่งจาจังมยอนในยุคแรกเริ่มเนี่ยนะครับไม่ใช่อาหารแบบไก่กาหากินง่ายข้างทางมีในโรงอาหารอย่างทุกวันนี้นะ
อืม
จาจังมยอนเดิมเนี่ยเป็นอาหารหรูเลยแหละหรูขนาดไหนก็คิดดูว่าเทียบค่าครองชีพในยุคนั้นเนี่ยครับจาจังมยอนหนึ่งที่เนี่ยเท่ากับค่าทำสีผมผู้หญิงหนึ่งคน
โอ้ยอย่างนี้ก็สักสองสามพัน
ใช่ประมาณนั้นเลยอ่ะหนึ่งจานเนี่ยแต่เป็นจานใหญ่นะตักแบ่งกินได้ประมาณ3-4ที่เนี่ยแต่2-3 พันก็คือแพงอยู่ดีอ่ะ
โอ้โห
ถ้าเทียบ
ถ้วยเดียวจานเดียว
จานเดียวก็เลยกินกันได้ในพวกโอกาสสำคัญเท่านั้นครับอย่างเช่นวันเกิดงานแต่งก็ต้องเป็นวันเกิดหรืองานแต่งคนรวยนิดนึงแต่ที่เป็นประเด็นมากๆเลยก็คืองานจบการศึกษามันเหมือนเป็นธรรมเนียมยุคนั้นเลยถ้าลูกจบการศึกษาเนี่ยพ่อแม่ต้องยอมฉีกกระเป๋าอะไปซื้อจาจังมยอนเนี่ยมาเลี้ยง
แต่น่ารักนะอย่างประเทศไทยเรียนจบได้รถของเขาเรียนจบกินจาจังมยอน <laughs> เออ
จาจังมยอน <laughs> เออก็ยังถูกกว่ารถเนาะ <laughs> แล้วก็มีวงบอยแบนด์วงหนึ่งที่ดังมากในยุคก่อนนั่นคือวง GOD เป็นสุดยอดบอยแบนด์ของวง J ของค่าย JYP GOD เนี่ยมีเพลงหนึ่งที่ร้องเกี่ยวกับพระคุณแม่อย่างนี้แหละแล้วก็มีท่อนหนึ่งที่แบบฮิตโดนใจคนเกาหลีมากก็คือพูดถึงเรื่องแม่ยอมหิวอดข้าวอ่ะให้ลูกได้กินจาจังมยอน
นี่เพลงเศร้าแน่นอน
เพลงเศร้า
그러자 어머님이 마지못해 꺼내신 숨겨두신 비상금으로 시켜주신 짜장면 하나에 너무나 행복했었어. 하지만 어머님은 왠지 드시질 않았어. 어머님은 짜장면이 싫다고 하셨어. 어머님은 짜장면이 싫다고 하셨어.
คิดดูว่าจาจังมยอนอ่ะคือแบบเป็นที่แพร่หลายเป็นที่นิยมอ่ะถึงความหรูความแพงของมันอ่ะ อยู่ขนาดอยู่ในเพลงอ่ะ
เออ
ในเพลงพระคุณแม่เนี่ยแต่ว่าประมาณสักยุค 70s เป็นต้นมาเนี่ยก็จะกลายเป็นอาหารถูกแบบทุกวันนี้ละ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนนั้นนะเป็นยุคที่ขาดแคลนข้าวรัฐบาลก็เลยรณรงค์ให้คนเนี่ยเปลี่ยนจากกินข้าวมากินก๋วยเตี๋ยวแทนใช่ก็เลยมีการปรับเวอร์ชั่นให้อาหารหรูจาจังมยอนเนี่ยกลายเป็นอาหารทั่วไป
กินก๋วยเตี๋ยว แล้วปรับยังไงอ่ะปรับเครื่องหรือว่าปรับ
ปรับเครื่องให้มันแบบไม่ต้องเครื่องแน่นมากวัตถุดิบไม่ต้องดีมากไม่ต้องเส้นแบบอลังการ
อื ม คือเน้นน้ำซอสว่างั้น
ใช่ในน้ำซอสก็กลายเป็นฮิตขึ้นมาเลยเพราะว่าเดิมเนี่ยทุกคนอยากกินอยู่แล้วไงแต่มันแพงกินไม่ได้เอาวะกินเวอร์ชันถูกก็ได้วะแล้วก็มันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนโซลเพราะว่าคนในเมืองกรุงเนี่ยชีวิตเร่งรีบไง
โอ้ อืม
เวลาพักกลางวันเนี่ยรีบๆกินข้าวแล้วรีบขึ้นไปทำงานต่อ
ก็เหมือนคนประเทศไทยนี่แหละ
ใช่เพราะฉะนั้นใช่ออฟฟิศ
ออฟฟิศใช่ไหมกินข้าวก๋วยเตี๋ยวข้างทางอย่างเงี้ย
ถูกเพราะอันเนี้ยหนึ่งถูกสองอิ่ม
อ่า สามเร็ว
สาม เร็วสั่งไปนี่ไม่เกิน10 นาทีได้แล้วบางที่เนี่ยทำซอสไว้เลยนะถึงเวลาสั่งปุ๊บตักราดจบ
อ่า
อืมเพราะฉะนั้นจะเป็นจาจังมยอนคือจะเป็นหมี่ก็ได้หรือเป็นข้าวก็มีนะครับเป็นข้าวจะเรียกว่าจาจังบับ
ง่าย โอ้ยอย่างนี้แสดงว่าจาจังแปลว่าซอส
จาจังนี่คือตัวซอสใช่จาจังนี่คือชื่อของตัวซอสมยอนนี่คือหมี่แล้วก็ผักนี่คือข้าว
อืม
นั่นเองก็มีทั้งสองแบบนอกจากนั้นแล้วเนี่ยความแพร่หลายของมันเนี่ยถึงขนาดมีวันเป็นของตัวเองนะ
วันหมี่เนี่ยเหรอวันจาจังมยอนเนี่ยนะ
อ๋อ ใช่แต่จริงๆแล้วมันชื่อว่าวัน Black Day คือวันเนี้ยมันต่อเนื่องมาจาก วันที่ 14 กุมภาพันธ์คือวาเลนไทน์ใช่ไหมครับพอ 14 มีนาเนี่ยเป็น White Day ทั้ง2วันเนี้ยมันเป็นวันของพวกคู่รักเขาให้ของกันไง
White Day นี่ยังไงนะ
White Day คือวาเลนไทน์เนี่ยคนนิยมให้ช็อกโกแลต
อ่ะ
White Day เนี่ยมันเกิดมาจากบริษัททำมัชเมลโล่ที่ญี่ปุ่นน่ะอยากจะ boost ยอดขายแบบพวกช็อกโกแลตไงก็เลยคิด White Day ขึ้นมา
โอ้โห
ใช่แต่ว่าทุกวันนี้คนก็ไม่ค่อยให้มัชเมลโล่กันแล้วทุกวันนี้ White Day ส่วนใหญ่มันจะให้พวกเครื่องประดับสีเงินกันมากกว่าแล้วก็พอ Black Day เดือนต่อมาคือ 14 เมษาพวกคนโสดเนี่ยเขาก็จะใส่ชุดดำรวมตัวกันไปกินหมี่ดำ
คือ Black Day เป็นวันของคนโสด
ใช่แล้ว
คับแค้นใจ2 เดือนก่อนเป็นวันคู่รัก
ใช่พอเดือนต่อมาเมษาเนี่ยถ้าไม่มาเล่นสงกรานต์ที่เมืองไทยเนี่ยก็กินหมี่ดำปลอบใจกันไปละกัน <laughs> หลายๆคนถ้าไปเกาหลียังไม่เคยลองกินแนะนำให้กินถ้าคนที่เคยลองกินแล้วแนะนำให้ลองกินเวอร์ชั่น full เวอร์ชั่นหรูจัดเต็มแนะนำว่าไปอินชอนครับไปเที่ยวไชน่าทาวน์แล้วก็เข้าไปกินในนั้นเนี่ยมีร้านอาหารจีนแบบภัตตาคารจีนเลยมีแบบหุ่นแบบพวกอะไรอ่ะทหารจินซีอย่างนั้นน่ะตั้งหน้าร้านอย่างนั้นน่ะ
ก็ได้ถ่ายรูปด้วยได้กินด้วยว่างั้น
แล้ว ใช่แล้วมีเมนูอร่อยๆเยอะมากจริงๆไม่ใช่แค่นี้เคย
แล้วป๋องเคยกินไหม อร่อยไหม
อร่อยนอกจากจาจังมยอนแล้วเนี่ยมีเมนูอื่นที่อร่อยนะอาหารจีนอีกอย่างเช่นกั้นพุงกีมันจะเป็นไก่มาชุบแป้งทอดแล้วก็มาผัดกับพริกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากมีเวอร์ชันกุ้งด้วย
โอ้ พอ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 ละบอกคนดูที่ใครกำลังจะไปนะไปลงอินชอนนะแล้วก็ต่อรถไปไชน่าทาวน์ก่อน
เริ่มหิว <laughs> ใช่ยังไงลงอินชอนอยู่แล้วไปไชน่าทาวน์ก่อนแล้วค่อยเข้าโซล
กินจาจังมยอนแบบเต็มแพงไหมแพงไหมถามราคาก่อน
เต็ม ไม่ได้แพงมาก ก็ประมาณ 20,000 30,000 วอน500-600
ประมาณ
บาท
ก็กินได้นะ
600 บาทอ่ะประมาณนี้กินได้กินได้ใช่แล้วก็มันใหญ่ครับแชร์กันกินหลายๆคนได้เลยจริงๆในโซลก็มีนะพวกร้านอาหารจีนแบบหรูๆเป็นภัตตาคารหน่อยถ้าแบบพวกที่เป็นแฟรนไชส์อย่างเช่นไม่ออกชื่อละกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยมักจะไม่อร่อยพวกแฟรนไชส์ทั่วๆไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยให้ไปร้านที่เป็นแบบเป็นภัตตาคารหน่อยแนะนำว่าอร่อย
ครั้งหนึ่งในชีวิต เออเออไม่ออกชื่อ แสดงว่าตอนนี้จาจังมยอนแบบเวอร์ชั่นเต็มแบบที่แพงๆที่เขากินกันเนี่ยยังมีแต่ว่าดันไปมีในร้านอาหารจีน
ใช่เพราะว่ามันก็จะคือเหมือนพอ
เพราะว่าต้นตำรับเขาอยู่ที่จีน
ต้นตำรับพอเป็นอาหารเกาหลีมันก็จะเป็นแบบถูกละเพราะฉะนั้นถ้าจะไปเป็นแบบ
อ่า
full เหมือนเดิมก็ต้องเป็นแบบต้นตำรับคือภัตตาคารจีนเดี๋ยวครั้งหน้ายังมีเรื่องเกี่ยวกับอาหารเกาหลี top hit ที่หลายๆคนชอบกินมาเล่ากันอีกเดี๋ยวรอคลิปหน้าครับ